สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมรู้ทันภัยไปพร้อมๆกับรู้วิธีสู้กับภัยค่ะ วันนี้เราจะไปดูเรื่องของการสู้ภัยหนาวกันนะคะ เพราะว่าเหมาะอย่างยิ่งกับในช่วงนี้ค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ในหลายพื้นที่เองมีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติภัยหนาวในส่วนของภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานเหมือนกันนะคะ ที่มีการเฝ้าระวังเรื่องนี้อยู่ โดยกระทรวงมหาดไทยเองได้มอบหมายให้ศูนย์ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยนะคะในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือให้เฝ้าระวังพื้นที่นะคะที่มีการประกาศภัยหนาวไปแล้วด้วย แล้วก็มีอุณหภูมิที่ลดต่ำลงนะคะ โดยในพื้นที่เขต 10 จังหวัดลำปางเองก็ได้เฝ้าระวังพื้นที่ใน 4 จังหวัดนะคะ เพราะว่ามีหลายพื้นที่ที่ประสบภัยหนาว อย่างล่าสุดที่เชียงใหม่ก็ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยหนาว 1 อำเภอ แล้วก็เตรียมจ่อประกาศเพิ่มอีก 2 อำเภอด้วยกัน หลังจากอุณหภูมิในพื้นที่ลดลงต่ำกว่า 15 องศาเซลเซียสติดต่อกัน 3 วันนะคะ โดยนายประจนปรัชกุลค่ะผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยเขต 10 จังหวัดลำปาง ก็บอกว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ มีอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะณขณะนี้ทำให้บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน รวมทั้งทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง ก็เลยเป็นสาเหตุทำให้บริเวณภาคเหนือ มีอากาศหนาวเย็นลงแล้วก็อุณหภูมิคาดการณ์กันว่าจะลดลงประมาณ 4-2 องศาเซลเซียสจากนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่งผลให้ทางศูนย์ปภ.เขต 10 จำเป็นจะต้องเฝ้าระวังในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน และก็ลำปาง รวม 4 จังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงต่อการจะต้อง เจอกับภัยหนาวนะคะ ทั้งในพื้นที่ราบแล้วก็พื้นที่สูง เบื้องต้นทางปภ.เขต 10 เองก็พบว่ามีพื้นที่บ้านกลางอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยหนาวแล้ว 1 จังหวัดค่ะ เนื่องจากอุณหภูมิในพื้นที่ลดลงกว่า 15 องศา ติดต่อกันมาแล้ว 3 วันนะคะ ทั้งนี้ในส่วนของพื้นที่ประสบภัยก็ได้มีการมอบหมายให้ทางองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่สำนักงานป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่จำเป็นจะต้องดูแลช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเตรียมสำรองจ่าย สิ่งของอย่างเช่นผ้าห่มเครื่องนุ่งห่ม ต่างๆนะคะเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนหากมีความต้องการไม่เพียงพอค่ะ โดยทางผู้อำนวยการศูนย์ปภ.เขต 10 จังหวัดลำปางก็ยังบอกอีกนะคะว่า จากการประเมินสถานการณ์ภัยหนาวจากข้อมูลของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ในส่วนของการคาดการณ์ว่าปีนี้สภาพอากาศหนาวเย็นก็จะคล้ายๆกับทุกปีนะคะท่านผู้ชมคะ และส่งผลให้หลายพื้นที่เองจะต้องเผชิญสถานการณ์ภัยหนาวอาจจะยาวกว่าทุกปีหรือไม่อย่างไรจำเป็นจะต้องติดตามเป็นระยะหลังจากนี้จากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็สั่งการให้ทุกจังหวัดทำการสำรวจความต้องการของประชาชนที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะ รวมทั้งให้ทุกจังหวัดเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดขณะเดียวกันก็ได้รับการประสานงานจากภาคเอกชนที่ต้องการนำสิ่งของไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยหนาวอีกหลายหน่วยงานค่ะ ส่วนอีกคนนึงนะคะ อีกจังหวัดหนึ่งนั่นคือจังหวัดเชียงใหม่คุณคมสันสุวรรณอัมพาหัวหน้าสำนักงานปภ.เชียงใหม่เองก็บอกว่า ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยหนาวเพิ่มมาอีกหนึ่งอำเภอนั่นก็คืออำเภออมก๋อยที่นี่ก็ถูกประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติภัยหนาวทุกปีนะคะ เนื่องจากตอนนี้อำเภออมก๋อยมีอุณหภูมิลดลงติดต่อกันเป็นเวลา3วันส่วนวันพรุ่งนี้ 11 ธันวาคมก็ยังพบว่าอีก2อำเภอก็กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมจ่อประกาศ เป็นพื้นที่ภัยหนาวเพิ่มเติมเหมือนกันโดยอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังนะคะ นั่นก็คืออำเภอฝางแล้วก็อำเภอจอมทองค่ะ ส่วนที่มีพื้นที่ประสบภัยหนาวเพิ่มเติมอีกอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอแม่แจ่มนั่นเองนะคะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรับมือด้วยค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะพบว่าแต่ละจังหวัดก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจ ป้องกันและก็แก้ไขปัญหาภัยหนาวในระดับจังหวัดนะคะ เพื่อที่จะเป็นศูนย์อำนวยการในการติดต่อประสานงานและให้ความช่วยเหลือประชาชนตลอดจนเป็นศูนย์กลาง ในการกระจายความช่วยเหลือนะคะขณะที่อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้ 10 ธันวาคมนะคะวัดได้อยู่ที่ประมาณ 3.5 องศาเซลเซียสนะคะวัดที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขยับมาที่จังหวัดลำปางนะคะ มาดูเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวเนื่องกับภัยหนาวเหมือนกันนะคะนั่นก็คือเรื่องของหมอกและก็ควันในพื้นที่ที่อาจจะมีการจุดไฟเผาป่าด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องของหมอกตอนนี้ลงจัดมากๆในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ ถนนหลายสายในจังหวัดลำปางก็เริ่มที่จะมีหมอกลงจัดด้วยนะคะทำให้ทางกรมขนส่งเองจำเป็นจะต้องเตือนนักท่องเที่ยวให้เดินทางด้วยความระมัดระวังค่ะ เพราะว่าสภาพถนนที่ไปสำรวจณขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะ โดยเฉพาะถนนสายลำปางเกาะคาอำเภอเกาะคา และก็ถนนสายลำปางห้างฉัตรอำเภอห้างฉัตรนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเกาะคาเองก็มีหมอกลงจัดทำให้รถยนต์ต่างๆของประชาชนในถนนช่วงขาล่องนะคะที่มีเป็นจำนวนมาก เพราะว่าก็ยังอยู่ในช่วงการพักผ่อนในวันหยุดยาววันสุดท้ายด้วย ก็พบว่าหลายๆคันนะคะต้องใช้วิธีการเปิดไฟหน้ารถ หรือว่าเปิดไฟตัดหมอกไฟต่ำนะคะเพื่อเพิ่มการมองเห็นในการขับขี่ในช่วงเช้าๆด้วยนะคะ และแน่นอนว่าทางกรมขนส่งทางบกจังหวัดลำปางเองก็จำเป็นต้องออกมาเตือนประชาชนผู้ใช้รถตามท้องถนน ให้ระมัดระวังในช่วงที่มีหมอกลงจัดทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ลดน้อยลงในช่วงเช้าๆด้วยนะคะ ส่วนอากาศตอนนี้ที่ลำปางก็อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 16 องศานะคะที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ ตอนนี้หลายๆจังหวัดนะคะโดยเฉพาะเมื่อสักครู่นี้บอกไปเชียงใหม่ลำปางนะคะเชียงรายลำพูน ก็เป็นพื้นที่ที่มีคนไปท่องเที่ยวกันเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเป็นช่วงไฮซีซั่นในฤดูหนาวแบบนี้ของภาคเหนือค่ะจังหวัดเชียงใหม่ลำปางเมื่อสักครู่นี้แม้ว่าจะมีปัญหาเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติภัยหนาวแต่ว่าในมุมกลับกันนะคะในเชิงการท่องเที่ยวก็พบว่าคึกคักเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดเชียงใหม่เองนะคะก็คึกคักอย่างมากเพราะว่านักท่องเที่ยวก็ไป ดู ไปสัมผัสลมหนาวแล้วก็ไปดูน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนิ้งนะคะ ที่ดอยอินทนนท์เมื่อวานก็เป็นวันแรกที่พบว่ามีน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนิ้งเกิดขึ้นก็เลยทำให้ทั้งดอยอินทนนท์นะคะอุทยานแห่งชาติที่นั่น แล้วก็หลายๆดอยนะคะในพื้นที่ของ จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายเองนะคะซึ่งเป็นพื้นที่เหนือสุดแดนสยามนั้นมีคนไปจับจองพื้นที่แล้วก็ยังอยู่ในระหว่างวันหยุดยาวแบบนี้นะคะทำให้ สร้างความประทับใจแล้วก็คึกคักกับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ อากาศก็อยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะกับการไปพักผ่อนแบบนี้เลยนะคะประมาณ 1-10 องศาเท่านั้นเองนะคะไม่เกินจากนี้กำลังเย็นพอดีพอดีใครเตรียมเสื้อกันหนาวไว้ก็เหมาะที่จะไปสวมใส่ที่นั่นเลยนะคะ แต่ว่าในแง่ของนักท่องเที่ยวประชาชนเองอาจจะมีความสุขกับการไปท่องเที่ยวสัมผัสลมหนาวแบบนี้ค่ะแต่ในมุมกลับกันนะคะ สำหรับสัตว์บางชนิดตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วอย่างที่จังหวัดเชียงใหม่เองมีการออกมาเตือนผู้เลี้ยงช้างให้เฝ้าระวังดูอาการช้างที่อาจจะได้รับผลกระทบจากอากาศที่หนาวเย็นขณะที่ในส่วนของปางช้างแม่สานะคะ ก็ต้องมีแผนในการดูแลช้างทั้งการเตรียมอาหารที่ย่อยง่ายและลดความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยค่ะ ทางนายสัตวแพทย์รณชิตรุ่งศรีนะคะนายสัตวแพทย์ประจำจังหวัด เชียงใหม่อำเภอแม่ริมนะคะประจำปางช้างแม่สาก็บอกว่า จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงมากๆเลยนะขณะนี้ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะตอนนี้เริ่มส่งผลกระทบกับช้างแล้วโดยเฉพาะช้างที่มีอายุมากเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นก็เลยทำให้ช้างบางเชือกนะคะกินอาหารแล้วก็น้ำได้น้อย ก็ส่งผลกระทบกับสุขภาพของช้างระบบย่อยอาหารแล้วก็ทำให้เกิดท้องผูกหรือว่าล้มป่วยลงได้ ขณะที่เมื่อมีอากาศเย็นลงนะคะช้างก็มีอาการเจ็บป่วยเพราะว่าได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศหนาวเย็นติดต่อกันหลายวันนะคะ ทำให้ปางช้างเองจะต้องถอดบทเรียนมาทำแผนในการป้องกันช้างป่วยในช่วงอากาศหนาวนะคะ โดยเฉพาะเตรียมในเรื่องของหยูกยาต่างๆเตรียมแผนช่วยเหลือแล้วก็การป้องกันต่างๆเพราะว่าถ้าพบว่าช้างเชือกใดมีอาการป่วยก็จะให้ไปรักษาทันทีนะคะส่วนการแสดงของช้างช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็อยากจะไปชมเหมือนกันก็ยังดำเนินการตามปกติไม่กระทบกับการแสดงนะคะ สำหรับปางช้างแม่สาปัจจุบันเองนะคะมี ช้างอยู่ในความดูแลจำนวนกว่า70เชือกแล้วก็มีประสบการณ์ในการดูแลช้างมากว่า30ปีก็เลยทำให้ตอนนี้ต้องหันมาดูแลสุขภาพช้างไว้ก่อนแต่ว่าก็ยังแสดงปกติได้อยู่นะคะ อีกสักจังหวัดนะคะสำหรับพื้นที่ภาคกลางลงมาสักหน่อย ก็มีอากาศที่เย็นแล้วนะคะไล่ลงมาเกือบถึงพื้นที่ภาคกลางจังหวัดอื่นๆเช่นอยุธยาแล้วก็กรุงเทพมหานครแบบนี้นะคะ จังหวัดชัยนาทเองนะคะมีสวนนกที่นั่นมีฟาร์มที่นั่นก็ปรากฏว่าอากาศเย็นแล้วนะคะใครที่ไม่อยากเดินทางไปไกลถึงภาคเหนืออย่างเชียงใหม่เชียงรายลำปาง ก็ไปใกล้ๆหน่อยนะคะแถวๆนครสวรรค์ชัยนาทแบบนี้ก็พบว่ามีหมอกให้เห็นแล้วในช่วงเช้า ส่วนนักท่องเที่ยวเองก็ไปเที่ยวตามรีสอร์ทหรือไปชมสวนนกได้นะคะ ส่วนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะที่ ตอนนี้แม้ว่าจะอยู่ในภาคเหนือตอนล่างแต่ว่าก็เจอกับเรื่องของภัยแล้งอยู่เหมือนกัน ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอวังไซพูนนะคะจังหวัดพิจิตรต้องไปเจอกับสภาพภัยแล้งแล้วก็ใช้วิธีการจับปลาในแหล่งน้ำที่แห้งจากการสูบน้ำเข้านานะคะ เป็นผลกระทบจากสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่ขยายวงกว้างอยู่ณขณะนี้ แม้ว่าจะเข้าสู่ช่วงอากาศเย็นนะคะชาวบ้านนะคะในพื้นที่ จังหวัดขออภัยค่ะจังหวัดพิจิตรนะคะอำเภอวังไซพูนก็ต้องไปใช้วิธีการรวมตัวกันออกหาปลา แล้วก็จับปลาในแหล่งน้ำที่แห้งจากการสูบน้ำเพื่อเลี้ยงต้นข้าวนะคะ เพื่อนำปลาไปทำอาหารแล้วก็จำหน่ายสร้างรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวนะคะ สำหรับการรวมตัวของปลา ขออภัยค่ะสำหรับการรวมตัวของการออกหาปลานะคะของชาวบ้านตากแดดก็เป็น พื้นที่ที่ เขาเรียกว่าชาวบ้านในพื้นที่ อำเภอวังไสภูลบ้านตากแดดที่นั่นเขาเป็นวิถีชาวบ้านแล้วก็เป็นภูมิปัญญาที่เขาทำมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วนะคะ ก็ไปนำปลาต่างๆไม่ว่าจะเป็น ปลาชนิดต่างๆนะคะปลาช่อนปลาดุกหรือว่าปลาซิวนะคะเอามาทำอาหารสดหรือว่าแปรรูปเป็นจำพวกปลาล้าปลาย่างแล้วก็ปลาจ่อมนะคะเพื่อนำเก็บไว้รับประทานแล้วก็จำหน่ายเอาไว้สร้างรายได้เข้าสู่ครอบครัวค่ะ อันนี้เป็นวิธีการมองในแง่ดีด้วยนะคะแก้ปัญหาในช่วงที่น้ำแล้งแล้วก็ สู้ชีวิตนะคะในการหาปลามา ทั้งรับประทานแล้วก็จำหน่ายต่อไปค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องจากเรื่องของป่านะคะไปดูเรื่องของเป็ดกันบ้างนะคะหลังจากที่มีการพบซากเป็ดในบริเวณหมู่บ้านจัดสรรล้างไม่มีชื่อนะคะหมู่ที่ 4 ซอยวัด สุทธาวาส ตำบลลาดหลุมแก้ว อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็วันนี้ทางในอำเภอลาดหลุมแก้วคุณเฉลิมพลมั่งคั่งก็ไปพร้อมๆกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และก็ปศุสัตว์อำเภอนะคะไปลงตรวจสอบในพื้นที่ดูถึงสาเหตุนะคะว่าใครนำมาทิ้งแล้วก็ดูว่ามีการระบาดของโรคหรือไม่เพราะว่ามีการกังวลว่าอาจจะเกิดโรค เคียมนะคะหรือว่ากาฬโรคในเป็ดดิฉัน ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่าโรคเคียมหรือว่าโรคกาฬโรคในเป็ดซึ่งเป็นโรคที่เราไม่ค่อยได้ยินบ่อยนักก็เลยทำให้เป็ดตายเป็นจำนวนมากในช่วงนี้นะคะไปตรวจสอบเรื่องนี้กันกับในอำเภอลาดหลุมแก้วกันนะคะคุณเฉลิมพลมั่งคั่งอยู่ในสายในอำเภอคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ตกลงไปตรวจสอบพื้นที่วันนี้พบสาเหตุหรือยังคะว่าซากเป็ดที่เจอเป็นจำนวนมากนี้ เสียตายเพราะอะไรคะ
ครับก็เท่าที่ทราบจากทางปศุสัตว์เนี่ย โรคที่เรารู้จักกันทั่วไปก็คือการละโรคในสัตว์ปีกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะเกิดเฉพาะเป็ดกับห่านเท่านั้นจะไม่แพร่ระบาดไปสัตว์ปีกอื่น นะครับแล้วก็ไม่เป็นโรคที่ระบาดไปสู่คน
ค่ะ
นะครับก็ไม่เป็นห่วงในเรื่องของคนแต่วันนี้เนี่ยที่เราหลังจากที่เราไปตรวจสอบพื้นที่แล้วเนี่ยเขาทิ้งกระจายเป็นหย่อมๆเนี่ย นะครับเราก็ได้ดำเนินการประสานกับทางปศุสัตว์จังหวัด
ค่ะ
ให้เข้ามาทำการฉีดฆ่าน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณที่มีซากสัตว์กับบริเวณโดยรอบพื้นที่ นะครับ อันนี้เราดำเนินการเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนของทางอำเภอก็ได้จัด
ค่ะ
EN นะครับเป็น ยาปุ๋ยจุลินทรีย์
ค่ะ
มาทำการลาดบริเวณซากสัตว์แล้วก็บริเวณแหล่งน้ำที่ซากสัตว์นั้นถูกนำไปทิ้งไว้นะครับ
ค่ะทำเพื่อควบคุมเชื้อฆ่าเชื้อไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันก็จะสลายซากสัตว์แล้วก็ควบคุมการแพร่ระบาด ของเชื้อโรคในแหล่งน้ำมันจะช่วยทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ให้ทาง